It's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to.
โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมช่องจัตตี้มาสเตอร์กันอีกแล้วนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ มันเลยเวลาไปแล้วด้วยนะครับผมบอกเพื่อนไปแล้วว่าผมจะอัดเวลาเท่านี้เท่านี้ แต่มันก็เลยเวลาไปนะครับ แต่ช่างมันเถอะนี้ผมก็จะมาเรียงลำดับ3เรื่องที่ผมชอบการ์ตูนนั่นแหละครับ โอเคครับ ผมจะนับเรื่องที่3เลยนะครับ โอเคครับ มาถึงเรื่องที่3กันเลยนะครับ โอเคครับ มาถึงเรื่องที่3การ์ตูนที่ผมชอบเลยนะอันนี้คือเรื่องที่3น้องก็คงพี่ๆน้องๆคงจะรู้จักนะครับรีบอน นะครับรีบอนผม ก็ตั้งไว้เป็นหน้าแรกของผมเลยนะครับไม่ใช่หน้า YouTube นะครับ หน้าโทรศัพท์ผมนะครับ ตั้งไว้เป็นหน้าแรกเลยพอที่เปิดเข้ามาก็จะเห็นรูปภาพรีบอนเลยครับอันนี้ผมก็ชอบเป็นลำดับที่1แหละพอที่ผมเจอการ์ตูนที่มันชื่อรักหวนป่วนใจนะครับใช่เลยครับขอบคุณใจพีมากนะครับ ที่แนะนำเพลงไอ้นั้นให้พีพิมพ์ไปว่าเพลงญี่ปุ่นนะครับโอเคครับไม่เป็นไรครับมาถึงเรื่องที่2กันเลยนะครับ โอเคครับมาถึงลำดับที่2กันเลยนะครับ ตัวการ์ตูนนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิหนังการ์ตูน ไอ้นี้มันชื่อว่าอะไรวะไม่รู้ครับผมลืมไปแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ใต้ล่างนะครับไอ้คำอธิบายตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมให้น้องๆกดเข้าไปเลยครับแล้วมันก็จะมีนะครับแล้วผมก็จะเขียนว่าเรียงลำดับที่1ก่อนเลยนะครับไปถึงลำดับที่3นะครับลำดับที่1ก็ชื่อการ์ตูนอย่างนี้อย่างนี้ลำดับที่2ชื่อการ์ตูนอย่างนี้ลำดับที่3ก็ชื่อการ์ตูนอย่างนี้ครับน้องๆก็บางคนก็เคยดูบางคนก็ไม่เคยดูนะครับมันจะเป็นแบบพวกมีเลเวลอะเลเวล5เลเวล6เลเวล1เลเวล2เลเวล4พระเอกคือเลเวล4นางเอกคือเลเวล5แล้วทำไม พระเอกเก่งกว่าผู้ชายหรือถ้าไม่ถึงครับ ไปถึงเรื่องที่3กันเลยนะครับ โอเคครับมาถึงเรื่องที่1กันเลยนะครับเรื่องนี้ผมโคตรชอบเลยนะครับมันมีตอนที่7ครับโคตรดีเลยครับภาคนี้นะครับมันมีภาค1ถึงภาค2นะครับเอ้ยมันมีถึงภาค1ถึงภาค3นะครับไม่รู้ว่ามีกี่ตอนนะผมดูภาค1ไปแล้วนะครับภาค2มีอยู่12ตอนภาค1มีอยู่20ตอนนะครับก็ไม่เป็นไรครับกับการเรียงลำดับ 3การ์ตูนที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมพูดแค่เนื้อหาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ บ๊ายบาย
夢を追って迷い込んだ心の森の奥、鏡より澄んだ It's me 映る歪んだ Smile 漏れた涙は金でも銀でもなくてありふれた涙、女神も気づかないまた夢 Chasing。